ใช่ครับ
ครับ ครบรสครบรสครบรส
ครบรถครบรถ
ปีนี้ได้ดูไหมเอาจริงๆแล้ว
อะไรนะ
ปีนี้
ปีนี้จะได้ดูไหม
ได้ดูแน่นอนครับ
ได้ดูแน่นอนครับ
อ่าเปิดกล้องหรือยังเปิดกล้องหรือยัง
ใช่ ตอนนี้ใกล้ครับตอนนี้เป็นการเตรียมตัวอยู่ครับ
ใกล้แล้วครับ
เพราะว่าตอนนี้เราเวิร์กช็อปไปประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่ง
ใช่เพราะว่าปิด
ไม่พี่ไม่ห่วงออฟโรดพี่ห่วงต้าอูต้าอูอยากพูด
อ๋อครับอยากอ๋อ
เออ
กำลังนี่อย่าล้วงจากเขาอย่าล้วงเลย แต่ว่าเอานี่
ผมแค่รู้สึกว่าผมยิ่งพูดเนี่ยเริ่มยิ่งหลุดแล้ว
เออ
ทีมงานมือเก่งอยู่ข้างๆแล้ว
มือเก่งอยู่มือเก่ง
จริงๆถ้ามันหลุดมันต้องหารสองหรือว่าจ่ายคนเดียว
ทีมงานจ่ายครับ
เออทีมงานจ่าย แต่อยากจะบอกนอกเหนือจากซีรีส์ของพวกเรานะครับผมจริงๆในเดือนมีนาอย่างที่ประกาศไปนะครับผมมี Mystery Box นะครับผมมีที่มีทั้งพี่แจม
Mystery Box
พี่ฟิล์มนะครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดบอสเดมอนเออเหมือนเป็นแบบคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อแบบปิดเหมือนปิดจบเออปิดโปรเจกต์นะครับปิดโปรเจกต์ปีที่แล้ว
ปิดโปรเจกต์ปีที่แล้วครับ
ใช่แล้วผมในเดือนมีนาและ
ใช่ครับ เมษา
ยังไงครับเมษามียังไงครับโปรเจกต์ใหญ่ของพวกเรา
เมษานะครับก็จะมีโปรเจกต์ของพวกเราสองคนที่ให้แฟนๆของต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยได้มาซึมซับบรรยากาศ
ครับ ครับ
ได้มาดูอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรอประกาศว่ามันเป็นยังไง
เออ
ดูอะไรอย่างนี้คือดูอะไร
คือ
เออ
ประกาศได้ไหมครับ
ผม ต้องบอกอย่างนี้นะ ทุกวันนี้ผมทำงานกับทีมงาน บางวันก็โดนหลอกไปถ่ายรูป
จริง
บางวันก็โดนหลอกไปถ่าย KV
เออ
อะไรนะเอวี
เควี
KV
KV
KV แปลว่า Key Visual
เออ
ซึ่งไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร
Key Visual
คือเราก็ไอ้ถ่าย comp card ถ่ายอะไร ไม่ใช่แค่นี้นะ หลอกทีมงานด้วย อุ้ยโทษครับ
เฮ้ยหลอกช่างหน้าช่างผมอีก
ใช่เพราะเขาลดราคาอะไรอย่างเงี้ย
จริง เออ
ฉลาดเหมือนกันแต่ว่าไว้รอติดตามเพราะมันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเต็มแน่นอน
ฉลาดเหมือนกัน ครับจัดเต็ม
แสดงว่างานแน่นเลยไม่ว่างเลย
ครับ
<laughs> ว่าง เราติด
ยังรับงานได้ไหม
เราเช็คคิวเข้ามาก่อน ว่าครับเราเช็คคิวเข้ามาก่อนอย่าคิดว่าเอ้ยต้าห์อู๋ล้นได้ไม่ว่างไม่จริง
ใช่ ไม่จริงไม่จริง
เช็คคิวเข้ามาก่อนนะเราคุยกันได้
เช็คคิวมาก่อนเช็คคิวมาได้บอกแล้วว่า
สามารถวิ่งได้มอเตอร์ไซค์ยังได้อยู่
เราวิ่งได้ครับ
ไหนไหนอ้ายังไงอ้ายังไง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทรงผมมันตีขึ้นอย่างนี้
เออ
เอ๊ะ
ตีรับทรัพย์ไง
ใช่แล้วแล้วนี่คือลมพัดไม่เป็นไร
เออลมพับไม่เป็นไร
สามารถนั่งวินแล้วไปต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออไหนอ้ายังไงอ้ายังไงอ้างานยังไง
ยังไงอีกทีอีกที
เอออ้า
อ่ะแล้วนี่ของขวัญวันเกิดปีนี้ของออฟโรดทำไมซื้อสร้อยให้
ครับ นี่ใส่อยู่ข้างใน
นี่
ไหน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 
เออ เออ อะไรเป็น
ช่วยน้องช่วยน้อง
นี
นี่่
คือเขาเป็นคนจริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยซื้ออ c เซสซอรี่อยู่แล้ว แล้วเราอ่ะดันไปเห็นว่าเวลาเขาออกงานแบบว่าที่เป็นงานสูทเลยจริงๆอ่ะเขาจะใส่เครื่องทองเขาจะเป็นเครื่องทองเล็กๆ เราเลยรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันควรมีเก็บเอาไว้บ้าง ถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อใส่ทุกวันแต่ว่ามันเหมือนสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเป็น asset ที่ มันซื้อพรุ่งนี้ก็แพงขึ้นแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่า
อ่า
luxury เราไปขายต่อไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเขามีไว้ประดับอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าในอนาคตเนาะไปออกงานมันจะได้มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยผสมไปเรื่อยๆ
แล้วเรารู้ว่าสไตล์เขาชอบอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเออเป็น
เขาสังเกตเขาชอบดูเวลาแต่งตัวเขาเป็นคนสังเกตคนเหมือนกันนะว่าแบบอันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า แล้วเขาก็จะดูแบบในสิ่งที่แบบอยากให้เราใส่แบบเออใส่แล้วมันต้องแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดภาพไว้หมดแล้ว นี่เขาคิดไว้หมดแล้ว นี่
เกิดเขามองกันยากมันโจทย์ค่อนข้างยากขึ้น
โจทย์ยากขึ้นเหรอครับจริงๆไม่ยากหรอกครับอยู่กันขนาดนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราจะซื้ออะไรให้เขา จริงๆ
เราดูปีหน้าเราดูปีหน้าแต่ว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังนะผมแค่
เราดูปีหน้า ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้คาดหวังอันนี้ไม่ได้คาดหวังจริงๆผมแค่แบบว่ารู้สึกว่าในปีหน้าเนี่ยอย่างปีเนี้ย เรารู้สึกว่าวันเกิดเราสองคนอ่ะคือมันมีความสุขเนาะ
มีความสุขครับ
มันค่อนข้าง fulfill มากได้แบบได้เจอแฟนคลับได้อยู่กับแฟนคลับ
จริงครับ
เขาเองก็แบบมีคนรักมากขึ้นส่วนของเราก็แบบไปจอยๆกับแฟนคลับซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือความสุขอะ
ครับ
แล้วก็ได้ใน วันเกิดของเราสองคนก็แบบมีกันและกันอยู่มันรู้สึกว่าเออจริงๆมันแค่เนี้ยมันพอแล้ว
เราก็คือของขวัญของเราแล้ว
ใช่ครับ
ปิดจบสวยงาม <laughs> โอเคขอบคุณคร
อ่า
ครับ
ับ
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับสวัสดีคร
ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ฝากครับ
ั บ
ใกล้จะถึง
ไม่